ไข่ลูกเขยเจครับ อร่อยอร่อย หมูหวานเจนะครับ หมูหวานเจอร่อยอร่อยครับ เรียนเชิญครับ ปลาสามรสเจนะครับผม ปลาสามรสเจอร่อยอร่อย ติดตามดูสูตรได้นะครับ พี่น้องมาเด้อ ฉู่ฉี่โปรตีนสามรสพี่น้อง แซ่บๆ แกงขี้เหล็ก ต้มแซ่บ จับฉ่ายครับ จับฉ่าย เห็ดสามกรอบสามรสครับ ลาบนะครับ อร่อยอร่อย นี่หมี่ซั่วครับ หมี่ซั่วเจครับผม หมูเค็มเจ แซ่บๆ ครับ ผัดฟักทองหอมอร่อยอร่อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเข็มทอง ลูกชิ้น ปอเปี๊ยะ ตือทาโค นี่เต้าหู้นะครับ มาเด้อ เรียนเชิญเด้อพี่น้อง ไข่ลูกเขยเจนะครับ แซ่บๆ ผัดผักรวมครับ ผัดผักรวมอร่อยอร่อยครับ ต้มยำน้ำข้นนะครับ ต้มยำน้ำข้นแซ่บๆ ครับ หมี่ซั่วนะครับ ผัดหมี่ซั่วเจครับผม ทานแล้วอายุยืนครับ แซ่บๆ